สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดโลกความจริงสุดอึ้งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปดูกันเลย หนึ่ง. ไฟแช็กมาก่อนไม้ขีดไฟจริงดิ หลายคนอาจคิดว่าไม้ขีดไฟต้องมาก่อนแน่ๆ แต่ความจริงแล้ว ไฟแช็กถูกประดิษฐ์ขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก ในขณะที่ไม้ขีดไฟเพิ่งมาในศตวรรษที่ สิบเก้า โอ้โห ไฟแช็กนี่แก่กว่าที่เราคิดเยอะเลยนะเนี่ย สอง. จักรพรรดิโรมันแต่งตั้งม้าเป็นกงสุล บ้าไปแล้ว ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่จักรพรรดิคาลิกูล่าแห่งโรมันเคยทำมาแล้ว ท่านแต่งตั้งม้าตัวโปรดของท่าน อินคิตาตุส ให้เป็นถึงกงสุลเลยทีเดียว ท่านทำแบบนี้ก็เพื่อแสดงอำนาจและเยาะเย้ยสภาซีเนตนั่นเองครับ เป็นการประชดที่พีคสุดๆไปเลย สาม. ส้อมคือของปีศาจ ความเชื่อโบราณสุดหลอน ทุกวันนี้เราใช้ส้อมกันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าในอดีต ส้อมเคยถูกมองว่าเป็นสิ่งของของปีศาจ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ผู้คนในอดีตเชื่อว่าการใช้ส้อมเป็นการดูหมิ่นพระเจ้า เพราะเชื่อว่าเราควรใช้มือที่พระเจ้าสร้างมา เพื่อหยิบจับอาหารเท่านั้น โห ความเชื่อโบราณนี่น่าทึ่งจริง ๆ เลยนะครับเนี่ย สี่. สงครามที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ แค่ สามสิบแปด นาที เราเคยได้ยินเรื่องราวของสงครามที่ยืดเยื้อมานานหลายปี แต่คุณรู้ไหมครับ ว่ามีสงครามที่กินเวลาเพียงแค่ สามสิบแปด นาทีเท่านั้น นั่นคือสงครามอังกฤษแซนซิบาร์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ครับ เป็นสงครามที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ ว่าสงครามจะจบเร็วขนาดนี้ ห้า. ทำไมเจ้าสาวต้องใส่ชุดขาว จริงๆ แล้วชุดเจ้าสาวสีขาวเพิ่งจะเริ่มเป็นที่นิยมในยุคของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียเท่านั้นเองครับ ก่อนหน้านั้นเจ้าสาวจะใส่ชุดสีอะไรก็ได้ที่คิดว่าสวยที่สุด หรือดีที่สุดในตู้นั่นแหละครับ นี่แหละที่มาของชุดเจ้าสาวสีขาวสุดคลาสสิก เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ ห้า เรื่องจริงสุดอึ้งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และความสนุกกลับไปนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเกร็ดความรู้สนุกๆแบบนี้อีกในครั้งหน้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ